อันเวลาวารีมิได้มีจะรอใคร อันเรือเมและรถไฟก็ต้องไป ตามเวลา มัวโอ้เอ้อืดอาดมักจะพลาดปรารถนา เมื่อพลาดแล้วจะโศกาโอ้อนิจจาเราช้าไป คุณไม่อยากลุกจากที่นอน คุณไม่อยากจะทำอะไรเลย นั่นก็เป็นเพราะว่า ชีวิตของคุณ กำลังไร้เป้าหมาย ข้าพระพุทธเจ้าขอถวายความนอบน้อม นมัสการแด่พระรัตนตรัย ด้วยเสียงกล่าว ขอถวายความเคารพ และขอโอกาสแก่พระมหาเถรานุเถระ พร้อมเพื่อนสหธรรมิกทุกๆรูปเพื่อประกาศหลักธรรมแนะนำหลักศีลในครั้งนี้ และขอความเจริญความผาสุกและความมีปัญญา รู้ในเรื่องกรรมและผลของกรรมเป็นต้น จงเจริญรุ่งเรืองอยู่ในหัวใจ ของท่านญาติโยมสาธุชนคนดี มีน้ำใจ ใฝ่ในศีลในธรรม ด้วยกันทุกคนทุกท่าน ที่ได้เปิดช่องเปิดโอกาส ให้กับชีวิตของตนเองได้เข้ามาสู่ณสถานที่แห่งนี้คือ วัดเขาสนามชัย มาเพื่อทำความดีเพิ่มเติม ส่งเสริมพระพุทธศาสนาและอบรมกายาของตน ก็ขอเชิญเจริญพรญาติโยมสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่านนั่งตามสบาย ต่อจากนี้ไป เราก็จะได้มาสั่งสมบุญกุศลร่วมกันอีกประการหนึ่ง นั่นก็คือการฟังธรรมะ ซึ่งเป็นหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวร สัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ได้ทรงแสดงเอาไว้ ในคัมภีร์ต่างๆมีพระไตรปิฎกเป็นต้น ตามนัยยะแห่งพระบาลีอรรถกถาฎีกาเป็นต้น วันนี้อาตมาก็จะได้หยิบยกน้อมนำ เอาพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระประทีปแก้วสัมมาสัมพุทธเจ้า มาแสดงให้ท่านสาธุชนคนดีมีน้ำใจทั้งหลายได้สดับรับฟังกัน ในเรื่องของ อุโบสถศีล เป็นของดีมีผลน่าอัศจรรย์ อาตมาก็ จะได้แสดง ให้ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายได้สดับรับฟังกันโดยย่อพอสังเขป ก็เพื่อเป็นการเสริมธรรมเสริมบุญ หนุนปัญญาพัฒนาความคิด เพื่อที่จะได้นำชีวิตของตนเองให้ประสบสันติสุขทั้งในภพนี้แล้วก็ในภพต่อๆไปด้วย ญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลายการสั่งสมบุญกุศลนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วก็มีความจำเป็นต่อชีวิตของเรา สุดที่จะขนานับได้ เพราะว่าบุญกุศลนั้นเป็นต้นตอเป็นต้นเหตุที่จะนำพาชีวิตของเราให้ประสบกับความสุขกายสบายจิตทั้งในภพนี้แล้วก็ในภพต่อๆไปด้วย ฉะนั้นท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายเมื่อชีวิตของเรายังดำเนินเป็นไปอยู่ ยังไม่แก่ตัวมากจนเกินไป หรือยังไม่เจ็บยังไม่ป่วยยังไม่ตายไปจากโลกนี้ เราก็ควรที่จะหาโอกาส ในในการสั่งสมบุญกุศล ให้กับชีวิตของตนเองอยู่เนืองๆคุณโยม เพราะว่าชีวิตของเรามันมีความตายเป็นที่สุด ฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงตรัสเอาไว้ว่า เมื่อชีวิตของเรามีความแก่ความเจ็บความตายแล้วเนี่ย เราก็ถ้าหากว่าเราไม่มีบุญเนี่ย เราก็จะเกิดความกลัวตายในวันสุดท้ายที่มาถึงประโยชน์ แต่ถ้าเรามีบุญมีกุศลแล้วเนี่ยเราก็จะไม่กลัวตายเท่าไหร่ ฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงตรัสเอาไว้ว่าชีวิตถูกชรานำเข้าไปใกล้ความเป็นผู้มีอายุสั้น ผู้ที่ถูกชรานำเข้าไปใกล้แล้วย่อมไม่มีที่ต้านทาน บุคคลเล็งเห็นภัยในความตายนี้ควรทำบุญทั้งหลายอันจะนำความสุขมาให้ ความสำรวมทางกายทางวาจาและทางใจในโลกนี้ ย่อมเป็นไปเพื่อความสุขแก่ผู้ที่ละจากโลกนี้ไปแล้ว ผู้ที่สั่งสมบุญกุศลเอาไว้ตั้งแต่เมื่อมีชีวิตอยู่คุณโยม ฉะนั้นตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่เราก็ควรที่จะใช้โอกาสตรงนี้คุณโยม ตอนที่เรายังไม่แก่ตัวมากจนเกินไป ถ้าคุณโยมแก่ตัว มากแล้วคุณโยมจะทำอะไรได้สะดวกไหม นะคุณโยมเกต แก่ตัวไปแล้วเนี่ยมันก็ทำอะไรได้ไม่สะดวกใช่ไหม นะเมื่อแก่ชราไปแล้วอะไรอะไรมันก็เปลี่ยนแปลงไปหมด จากดำก็กลับขาวขาวหรือยังคุณโยมเกตตอนนี้ขาวหรือยัง อะไรขาว ไม่ใช่ผิวขาวนะผมขาว นะจากยาวก็กลับสั้น สั้นหรือยัง อะไรสั้น สายตาสั้น จากมั่นก็กลับคลอน อะไรคลอน ฟันเริ่มคลอนหรือยัง นะ จากดำกลับขาว จากยาวกลับสั้นจากมั่นกลับคลอนจากหย่อนกลับตึงตึงหรือยัง มีตึงอย่างเดียวคือ หูตึง นะแก่ตัวไปแล้ว นะหูก็เริ่มจะตึงแล้วก็โยม นะ มีคนถาม กินข้าวหรือยัง ฮะ จะไปไหนฮะ ไม่รู้หาอะไร นะเพราะหูตึงฟังไม่ได้ชัดใช่ไหมคุณโยม นะจากซึ้งก็กลับเซอะเลอะเคอะเลอะเลือนเลอะหลง หลงลืมแล้ว นะบางคนนี่นะ กินข้าวแล้วก็บอกว่ายังไม่ได้กินคุณโยมเกตเคยเป็นไหม ยังเนาะยังไม่แก่เกินไป นะ นะ กินข้าวแล้วก็บอกไม่ได้กินบางคนกินยาแล้วก็บอกไม่ได้กินคุณโยม นะ นะมียายท่านหนึ่ง อันนี้เป็นเรื่องจริงนะ นะแกก็ต้องกินยาแก้ปวดทุกวันทุกวันคุณโยมอายุประมาณ แปดสิบเก้าสิบ แล้ว นะพอกินยาแล้วแกก็ไปที่ห้อง แกก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะเรากินยาหรือยังก็กลับมาถามลูก หนูแม่กินยาหรือยังลูกกินแล้วแม่ เออสบายใจกลับเข้าไปห้อง พอไม่ถึงหนึ่งนาทีกลับมาอีกคุณโยมมาถาม หนูแม่กินยาหรือยังกินแล้วแม่ อ้าวสบายใจกลับไปอีก แล้วก็กลับมาถามอย่างนี้คุณโยมเนี่ยเห็นไหม เนี่ย มันกลับที่ซึ้งก็กลับเซอะเลอะเดือน เลอะหลงไปตามกาลเวลาคุณโยมเพราะฉะนั้นเมื่อแก่ตัวแล้วเนี่ยมันก็ทำอะไรได้ยากลำบากคุณโยม คุณโยมอย่าคิดว่าเมื่อแก่ตัวไปแล้วเนี่ยจะให้ทานได้สะดวกจะรักษาศีลได้สะดวกจะไหว้พระสวดมนต์เป็นต้นได้สะดวกคุณโยมจะได้คิดอย่างนี้คุณโยมถ้าแก่ตัวไปแล้วเนี่ยมันทำอะไรมันก็ติดขัดไปหมดเนี่ยบางคนนะ เข้าไปฟังเทศน์ฟังธรรมในวัด พระตั้งนะโมสามจบยังไม่จบเลยคุณโยม หลับเสียแล้ว นะไม่ไหวแล้ว นี่คือโทษของความแก่ เพราะฉะนั้นตอนที่เรายังไม่แก่เราก็ควรที่จะหาโอกาสพยายามสั่งสมบุญกุศลเอาไว้มากคุณโยมนะ ตอนที่เรายังไม่เจ็บไข้ยังไม่นอนติดเตียงตอนที่เรายังไม่ตายไปจากโลกนี้ก็ควรที่จะทำบุญทำกุศลเอาไว้เป็นที่พึ่งให้มากเพราะอะไรเพราะบุญกุศลที่เราทำไปแล้วเนี่ย พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าย่อมเป็นที่ต้านทานความขลาด วันสุดท้ายมาถึงถ้าคุณโยมไม่มีบุญนะคุณโยมจะกลัวตายมาก นะหรือบางทีนึกถึงบาปก็จะเกิดความเศร้าโศกเสียใจตอนนั้นถ้าตายไปในขณะนี้นั้นก็ไปสู่ทุกขติอบายภูมิได้คุณโยม เพราะฉะนั้นบุญจึงเป็นที่พึ่งเป็นที่พำนักเป็นที่ยึดเหนี่ยวเป็นที่เร้นภัย มีภัยในทุกขติอบายภูมิมีนรกเป็นต้น และบุญยังเป็นที่ยึดหน่วงจิตใจของบุคคลผู้ที่ละจากโลกนี้ไปด้วยคุณโยม นอกจากนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสพระคาถาไว้ว่า ปุญญังโจเรหิทูหารัง บุญอันโจรจี้ปล้นลักขโมยเอาไปไม่ได้ ฉะนั้นบุญจึงเป็นยอดแห่งทรัพย์เป็นยอดแห่งสมบัติ สมบัติอย่างอื่นมีเงินทองเป็นต้นโจรอาจจี้ปล้นลักขโมยเอาไปได้ ใช่ไหมคุณโยม คุณโยมมีทรัพย์สินเงินทองเนี่ย โจรสามารถขโมยเอาไปได้คุณโยม แต่ว่าบุญกุศลที่เราท่านทั้งหลายกระทำเอาไว้แล้วเนี่ย โจรไม่อาจที่จะจี้ปล้นลักขโมยเอาไปได้ เพราะอะไรเพราะเป็นสมบัติเฉพาะตัวเฉพาะตน ปัจจตังปุญญังโจเรหิทูหารัง แม้โจรจะหวังมาปล้นบุญญา ก็ไม่สำเร็จดังใจคิดด้วยเป็นสิทธิวาสนาใครสั่งสมอบรมมาพระท่านว่าเป็นปัจจตัง ของใครของมันแบ่งปันกันไม่ได้ ถึงคนรักใคร่จะมาขอแบ่งปันก็ไม่สำเร็จตามเจตนังเพราะเป็นปัจจตังเฉพาะตัวเฉพาะตน เหมือนกับคุณโยมกินข้าว คุณโยมกินข้าวเช่นคุณโยมเกตทานข้าว แล้วคุณโยมให้คุณโยม บัวใช่ไหม ให้คุณบัวอิ่มแทนได้ไหมคุณโยม ไม่ได้หรือคุณโยมบัวทานข้าวเองแล้วคุณโยมก็ให้คุณโยมเกตอิ่มแทนมันก็ไม่ได้ นะใครกินมันก็เป็นสมบัติของบุคคลนั้น ใครกินคนนั้นก็อิ่มเอง ฉะนั้นบุญกุศลหรือกรรมที่เราท่านทั้งหลายกระทำเอาไว้แล้วเนี่ยมันเป็นสมบัติของเราทั้งหมดคุณโยม เราทำไว้เองเราก็ต้องได้รับผลของกรรมเอง ไม่มีใครมารับแทนได้ สมจริงดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสเอาไว้ว่ากัมมัสสโกมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโน ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิ ซึ่งแปลเป็นใจความว่า สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน เป็นทายาทรับผลของกรรม มีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย จักทำกรรมใดไว้ดีหรือชั่วก็ตาม จักต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น แน่นอนทีเดียวเพียงโดยไม่ต้องสงสัย ทำอย่างไรได้อย่างนั้น เหมือนกับอะไรคุณโยมเหมือนกับคุณโยมหว่านพืช คุณโยมหว่านข้าวคุณโยมก็ ต้องได้รับผลคือ ได้รับผลคือถั่วเขียว ใช่ไหมไม่ใช่ คุณโยมหว่านข้าวคุณโยมก็ได้รับผลเป็นเมล็ดข้าวผลข้าว คุณโยมปลูกมะม่วงคุณโยมก็ได้รับผล เป็นขนุน ไม่ใช่ ได้รับผลเป็นมะม่วง หว่านพืชไว้อย่างไรย่อมได้รับผลอย่างนั้นอย่างนั้น ฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสว่าบุคคลทำกรรมใดไว้ ทางกายทางวาจาและทางใจ ทั้งดีและชั่ว บุคคลนั้นย่อมได้รับผลของการกระทำนั้น เช่นคุณโยมทำกรรมดีเช่นวันนี้คุณโยมมาให้ทาน รักษาศีล กราบพระไหว้พระฟังธรรมเป็นต้น สิ่งเหล่านี้เป็นกรรมดีหรือกรรมชั่วคุณโยม เป็นกรรมดี เมื่อคุณโยมทำกรรมดีเอาไว้แล้วได้ชื่อว่าสร้างเหตุดีเอาไว้ ฉะนั้นเมื่อคุณโยมสร้างเหตุดีเอาไว้แล้วคุณโยมต้องได้รับอะไร ต่อไปต้องได้รับอะไรคุณโยมได้รับผล ซึ่งเป็นผลดีหรือไม่ดี ได้รับผลดีเป็นความสุขกายสบายจิตทั้งในชาตินี้และในชาติต่อๆไป เมื่อคุณโยมสร้างเหตุชั่ว ทางกายทางวาจาและทางใจคุณโยมก็ต้องได้รับผลคือ ความชั่วเป็นความทุกข์ความเดือดร้อนความวิบัติความขมขื่นทั้งในชาตินี้และในชาติต่อๆไป ทำอย่างไรได้อย่างนั้นคุณโยม เพราะฉะนั้นเรื่องของกรรมจึงยุติยุติธรรมที่สุด กรรมเขาไม่เคยลืมเรา แฟนคุณโยมอาจจะลืมคุณโยมก็ได้ คุณโยมว่าไหม แฟนคุณโยมอาจจะทิ้งคุณโยมก็ได้แต่กรรมไม่เคยทิ้งเรา กรรมเขารักเราจริงคุณโยม ติดตามเราไปทุกหนทุกแห่งได้โอกาสเมื่อไหร่ก็ส่งผลทันทีเป็นเหมือนกับเงาติดตามตัวตนของเราไป ฉะนั้นท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายด้วยเหตุนี้แหละ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงตรัส ให้เราท่านทั้งหลายไม่ควรประมาทในชีวิต เพราะอะไรเพราะสังขารทั้งหลายทั้งปวงล้วนมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา เธอทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด ไม่รู้ว่าเราจะพลัดหรือเขาจะพราก เราจะจากหรือเขาจะจรที่ไหนเมื่อใดไม่มีใครกำหนดได้ทายออกหรือบอกถูก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพึงกระทำก็คือทำประโยชน์ให้เต็มที่ทำความดีให้มากที่สุด เพราะอะไรเพราะความดีหรือบุญกุศลนั้นย่อมจะเป็นที่พึ่งที่แท้จริงของชีวิตเรา ความดีเป็นแก่นแท้ของชีวิตความดีเป็นสิ่งที่จะเป็นเครื่องป้องกันหรือคุ้มครอง ชีวิตของเราในปัจจุบันและในอนาคต ความดีเป็นเหตุที่จะทำให้เราได้รับความสุขในชาตินี้ ไม่ว่าจะเป็นความสุขกายสุขใจก็อยู่ หรือความสุข พ้นจากทุกข์ในอบายภูมิได้ ป้องกันไม่ให้คุณโยมไปเกิดเป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายและสัตว์เดรัจฉานได้ ป้องกันความทุกข์ในสังสารวัฏให้คุณโยมเข้าถึงความสุขอันสูงสุดคือพระนิพพานพ้นจากการตายการเกิดได้ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงทรงตรัสว่าสุโขปุญญสะอุจโยการสั่งสมบุญนำความสุขมาให้การสั่งสมอย่างอื่นอาจนำความทุกข์มาให้แก่คุณโยมก็ได้ แต่ว่าการสั่งสมบุญนี้เป็นเหตุนำมาซึ่งความสุขโดยถ่ายเดียว สุขทั้งกายสุขทั้งใจ สุขทั้งในชาตินี้สุขทั้งในชาติต่อๆไปจนกว่าคุณโยมจะเข้านิพพาน ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงทรงตรัสว่าบุคคลผู้ยังต้องมีการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ควรทำบุญกุศลเอาไว้ให้มาก เพราะบุญกุศลนั่นแหละจะเป็นเสบียงติดตามตัวตนของเราไปคุณโยม ฉะนั้นวันนี้อาตมาก็จะได้มาพูดในเรื่องของบุญ เกี่ยวกับการรักษาศีลคุณโยม ศีลอุโบสถหรือที่เรียกว่าอุโบสถมีองค์แปดประการหรือที่เรียกว่าอุโบสถศีลนั่นแหละ นะไม่ทราบว่าในที่ประชุมนี้ท่านใดรักษาบ้างคุณโยม มีท่านใดรักษาอุโบสถศีลบ้างทุกๆวันพระแปดค่ำสิบสี่ค่ำสิบห้าค่ำ มีไหมเอ่ย ยังไม่เคยรักษานะคุณโยม นะอยากรักษาไหมคุณโยม ถ้าคุณโยมได้รู้อานิสงส์เนี่ย อาตมาว่าคุณโยมน่าจะ อยากรักษามากขึ้นนะต้องการอยากจะรักษาก็ได้คุณโยมก่อนอื่นมาทำความเข้าใจคำว่าอุโบสถก่อน คำว่าอุโบสถนี้มีความหมายหลายอย่าง แปลได้หลายในแต่ในที่นี้อาตมาก็จะขอแปลคำอุโบสถว่า คืออุโบสถมีหลายประเภทคุณโยมแล้วก็แปลได้หลายอย่าง แต่อาตมาจะขอแปลโดยย่อๆคืออุโบสถแปลว่าการเข้าอยู่การเข้าจำหรือดิถี วิเศษที่เข้าอยู่ นะคือหมายความว่าวันเป็นวัน ที่รักษาธรรมอันบุคคลพึงรักษา นะคือหมายความว่าคือ ถือประพฤติกรรมดีใดก็ได้ในวันนี้ นะ ฉะนั้นอุโบสถมีองค์แปดหรือที่เรียกว่าอุโบสถศีลเนี่ย เป็นข้อปฏิบัติระดับศีลคุณโยม แต่ว่ามีความพิเศษมากกว่าศีลห้า ทวนกระแสของกิเลสมากกว่าศีลห้า รักษาได้ยากกว่าศีลห้า รักษาให้บริสุทธิ์ได้ยากกว่าศีลห้าแต่ก็สามารถทำได้สำหรับบุคคลผู้ตั้งใจจริง สำหรับบุคคลที่มองเห็นคุณค่าของชีวิตที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ สำหรับบุคคลที่มองเห็นโทษเห็นภัยของรูปนามขันธ์ห้ามองเห็นโทษเห็นภัยของการเวียนว่ายตายเกิด ฉะนั้นเมื่อเรามองพิจารณาเห็นโทษเห็นภัยอย่างนี้แล้วเนี่ย แต่มาเชื่อว่าเราคง คงจะไม่อยากที่จะปล่อยบุญให้หลุดมือไป เพราะอาตมาได้พูดแล้วว่าบุญทุกอย่างเป็นต้นตอเป็นต้นเหตุของความสุขทุกอย่าง เพราะฉะนั้น อุโบสถศีลนี้จึงเป็นข้อปฏิบัติขั้นศีลที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบัญญัติเอาไว้ให้อุบาสกอุบาสิกาเนี่ย ได้นำไปใช้เป็นเครื่องมือฝึกฝน ควบคุมกิเลสต่างๆไม่ว่าจะเป็นกิเลสสายโลภะความยินดีความติดใจความต้องการความอยากได้ ความอยากมีความอยากได้อยากดูอยากฟังอยากสวยอยากหล่อ อยากสัมผัสต่างๆจนฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยหรือการชูมานะกุยม การถือตัวการเปรียบเทียบแข่งกันสะสมปัจจัยทำให้เกิดกิเลส กิเลสสายโทสะคือความอาฆาตพยาบาทความโกรธความประทุษร้ายความคิดฆ่าความเบียดเบียนความไม่อดทนต่อความหิวกระหายเป็นต้นกิเลสสายโมหะ ความประมาท ไม่มีสติสัมปชัญญะความเพลิดเพลินอยู่ในอัตภาพร่างกายเพลิดเพลินอยู่ในทรัพย์สมบัติเป็นต้น นี่คือคือกิเลสสามสาย ซึ่งเป็นสายใหญ่ๆที่มันเกิดขึ้นกับใจของเราทุกๆวันคุณโยมไม่ได้ขาด นะ ถ้าเราได้เรียนอภิธรรมด้วยเนี่ยเป็นประโยชน์มากคุณโยมก็จะรู้ว่าวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยบุญหรือบาปเกิดขึ้นมากกว่ากัน กุศลหรืออกุศลเกิดขึ้นมากกว่ากันวันหนึ่งเรามีสติหรือไม่มีสติมากกว่ากัน ถ้าคุณโยมได้เรียนสภาวะธรรม คุณโยมก็จะเข้าใจกลไกของชีวิตมากขึ้น เมื่อคุณโยมเข้าใจกลไกของชีวิตมากขึ้นตามความเป็นจริงตามที่พระองค์สอนแล้วเนี่ยคุณโยมก็จะไม่ประมาท บุญเล็กน้อยคุณโยมก็จะไม่ทิ้ง คุณโยมก็จะรีบเร่งในการกระทำคุณโยม เพราะฉะนั้นเมื่อคุณโยมมีการรักษาอุโบสถศีลแล้วเนี่ยคุณโยม มันบรรเทากิเลสได้มากทีเดียว ลดละกิเลสได้มากยิ่งกว่าศีลห้าเพราะอะไรเพราะว่าศีลห้าดูหนังฟังเพลงได้ไหมคุณโยมเกียรติ ได้เนาะ ดูหนังฟังเพลงได้ทาแป้งได้ทาลิปสติกได้ ฉีดน้ำหอมได้ใช่ไหมคุณโยม นะ ทานอาหารในเวลาวิกาลได้ นอนบนที่นอนสูงใหญ่เป็นต้นได้แต่เมื่อคุณโยมมีเจตนาต้องการรักษาอุโบสถศีลสิ่งเหล่านี้ต้องสต็อป หยุดแล้วคุณโยมต้องงดเว้น นะต้องงดเว้นจากการประดับตกแต่งดูหนังฟังเพลงเป็นต้น นะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจึงลดละกิเลสได้มากกว่าศีลห้า แล้วก็มีอานิสงส์มาก น่าอัศจรรย์มากคุณโยม มีอานิสงส์เยอะแยะมากมายเลยมีอานิสงส์อะไรบ้างคุณโยม คุณโยมอยากทราบไหม พรุ่งนี้ไม่ควรพลาดนะคุณโยม ถ้าคุณโยมพลาดจะเสียใจไปจนตลอดชีวิตพรุ่งนี้มาฟังต่อนะอานิสงส์เนี่ยเพราะว่าวันนี้แสดงต่อไปไม่ไหวเพราะว่าเวลาไล่ล่ามาเต็มทีคุณโยมอาตมาต้องลงจากธรรมาสน์แล้วถ้าไม่ลงเนี่ยเดี๋ยวเกิดความเสียหายได้ฉะนั้นเอาไว้โอกาสหน้าคุณโยมอาตมาก็จะได้มาแสดง องค์ของอุโบสถมีอะไรบ้าง และวิธีการสมาทานวิธีการปฏิบัติ ทำอย่างไรรักษาได้วันไหนบ้างและเมื่อคุณโยมรักษาสมาทานปฏิบัติตามแล้วคุณโยมจะได้รับโปรโมชั่นพิเศษอะไรบ้างในวันพรุ่งนี้มาติดตามฟังฉะนั้นวันนี้ก็คงพอสมควรแก่เวลา อาตมาก็ขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ท้ายในที่สุดนี้อาตมาก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย กล่าวคือคุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรมและคุณของพระสงฆ์ ขอจงมาช่วยปกปักรักษาคุ้มครองให้ญาติโยมสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่านที่ได้มีโอกาสมาสั่งสมบุญกุศลร่วมกันในวันนี้ขอให้ทุกท่านจงเป็นผู้ปราศจากอุปัทวเหตุอันตราย ประสบแต่สิ่งอันเป็นมิ่งมงคลสมบูรณ์พูนผลไปด้วยลาภยศสุขสรรเสริญเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุขอให้มีอายุยืนยาวเพื่อที่จะได้อยู่ทำคุณงามความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป วันนะขอให้มีผิวพรรณผ่องใสสุขะขอให้มีความสุขกายสบายใจพละขอให้มีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็งปราศจากทุกโศกโรคภัยใดๆที่จะมาเบียดเบียนอันหนึ่งคิดหวังสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปในทางที่ชอบประกอบในธรรม นำตนให้พ้นจากกองทุกข์ประสบสันติสุขแล้วไซ ขอความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จตลอดกาลเป็นนิจด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ กระผมก็ขอโอกาสพระเถรานุเถระพร้อมคณะสงฆ์เพื่อเป็นต้นเสียงในการนำอุทิศส่วนบุญแล้วก็ให้พร เป็นไปตามลำดับในครั้งนี้นะครับ ก็ขอเชิญเจริญพรญาติโยมทุกท่านกล่าวตามอาตมานะ ข้าพเจ้า ขออุทิศส่วนบุญกุศล ที่ได้กระทำแล้วในวันนี้ มีการถวายทาน อ่อนน้อมถ่อมตน และฟังธรรมเป็นต้น ขออุทิศให้ แก่บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ญาติทั้งหลาย เพื่อนสนิทมิตรสหาย พระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์ เจ้ากรรมนายเวร ที่ได้ล่วงลับไปแล้ว ตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาติ พร้อมทั้งเทวดา และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่ปกปักรักษา อยู่ณสถานที่แห่งนี้ อยู่ณที่บ้านของข้าพเจ้า และที่อื่นๆขอให้ท่านทั้งหลาย ที่ได้รับรู้แล้ว โปรดอนุโมทนา รับเอาส่วนบุญกุศล กับข้าพเจ้าด้วยเทอญ และขอบุญกุศลนี้ จงเป็นพลวปัจจัย ให้ข้าพเจ้า เป็นผู้มีปัญญา รู้แจ้งแทงตลอด ในอริยสัจสี่ เข้าถึง ซึ่งมรรคผลนิพพาน ในอนาคตกาล อันใกล้นี้ด้วยเทอญ สาธุสาธุสา ธุ สัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายมีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวันนาสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลัง
ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน
ราคันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ สาธุสาธุสาธุ